Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ สำหรับวันนี้มีแอปตัวหนึ่งที่ได้รับรางวัล Macworld Best of Show มาฝากกัน เป็นแอปที่มีชื่อเรียบๆง่ายๆว่า Video Camera จากค่าย i4 Software ที่ใช้ได้ทั้งบน iPhone iPad และ iPod Touch มีไว้สำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะเลยครับ หลายๆคนนั้นเวลาถ่ายวิดีโอด้วยสมาร์ทโฟนก็มักจะได้ทั้งซีนที่เราชอบและซีนที่เราไม่ชอบ อย่างเวลาที่เรากำลังถ่ายอยู่นั้น อาจจะมีอาการมือสั่นบ้าง โฟกัสพลาดบ้าง คลาดกับวัตถุที่เราถ่ายบ้างทำให้วิดีโอออกมาดูไม่ค่อยดี แต่จะต้องไปตัดต่อผ่านโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ก็เหนื่อยเกินไปครับ ดังนั้นนี่คือจุดที่ Video Camera ช่วยได้ ความสามารถของแอปพลิเคชันตัวนี้นั้นเยอะมาก เช่น ถ่ายวิดีโอไปพลางๆ แล้วก็กดถ่ายภาพนิ่งไปได้ด้วยในตัว อันนี้สุดยอดมาก เหมือนกับกล้องดิจิทัลยุคใหม่ ทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนโหมดไปมา แล้วก็เก็บภาพถ่ายได้ทันทีที่ต้องการ นอกจากนี้นั้นยังมีฟังก์ชันพื้นฐานเหมือนกับกล้องทั่วไปด้วย คือเราจะปรับการซูมเข้าออกได้ง่ายกว่าเดิม ปรับโฟกัสได้สะดวก และก็มีฟังก์ชันในการช่วยเพิ่มแสงให้กับภาพ ทำให้วิดีโอที่ได้ออกมานั้นดูดีมากขึ้น จุดเด่นหลักๆที่หลายๆคนชอบสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือ Transition หรือเอฟเฟกต์ที่ใช้เปลี่ยนฉากของวิดีโอ มีให้เลือกหลายตัว และก็ดูดีมากครับ การใช้งานไม่ยุ่งยากครับ แค่ถ่ายวิดีโอมาหลายๆซีน แล้วนำมารวมกันในแอปตัวนี้ จากนั้นก็ใส่ transition ลักษณะต่างๆเข้าไป มีตัวเลือกให้ใส่เสียงเพลงประกอบพร้อมปรับระดับเสียงได้ในตัว ซึ่งเพลงพวกนี้นั้นมีให้เลือกฟรีครับ หรือจะใช้เป็นเพลงในเครื่องเราก็เป็นได้ ฉากไตเติ้ลก่อนเข้าก็เตรียมไว้ให้แล้วเช่นกัน แต่หากใครอยากจะใส่ชื่อคลิปวิดีโอลงไปด้วย ก็แทรกเข้าไปได้เลยครับ เลือกสีพื้นหลัง แล้วก็สีฟอนต์ได้ตามชอบ ฟังก์ชันด้านการตัดต่อนั้นแม้จะเทียบไม่ได้กับซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์ แต่เรื่องคุณสมบัติพื้นฐานที่มีมาให้นี่ก็ถือว่าครบครับ เช่น สลับตำแหน่งวิดีโอ ตัดบางส่วนทิ้งไป แยกวิดีโอออกไปเป็น2ส่วน หรือจะปรับเร่งเร็วช้าในการเล่นวิดีโอ ก็จะได้เอฟเฟกต์ที่แปลกตาตามที่เราชอบ โดย Video Camera นั้นจะช่วยจัดการตั้งแต่กระบวนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายให้เบ็ดเสร็จครบถ้วนบนอุปกรณ์พกพาของเราได้เลยครับ เสร็จแล้วก็แชร์ไปยัง Facebook หรือ YouTube ได้เลยครับ ยังไงก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดกันที่ App Store ได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบถ่ายภาพนิ่ง มีแอปน่าใช้อีกตัวหนึ่งจากค่ายเดียวกันมาแนะนำครับ ชื่อว่า Fast Camera ตัวนี้นะครับแม้ว่ายังไม่ได้รับรางวัล แต่จากค่ายต่างๆที่รีวิวออกมานั้นได้คะแนนเยอะมากครับ เพราะว่าเป็นแอปที่ช่วยให้เราถ่ายภาพในแบบแปลกๆได้มากขึ้น แถมยังปะป้ายเอาไว้ด้วยว่าเป็นแอปที่ถ่ายภาพรัวๆได้เร็วที่สุดณเวลานี้ หลายๆคนนั้นถ่ายภาพก็จะถ่ายกันทีละช็อตถูกไหมครับ หลายๆครั้งช็อตที่เราถ่ายออกมานั้นดูไม่ชัด เพราะว่ามือสั่น แต่ด้วย Fast Camera App นั้นทำให้เราถ่ายภาพรัวหลายภาพได้คราวเดียวกัน ฉะนั้นเราจึงเลือกเฉพาะภาพที่เราชอบได้ ส่วนภาพที่ไม่อยากได้ก็แค่ลบทิ้งไปครับ อีกคุณสมบัติที่ติดมาในแอปตัวนี้ก็คือ การตั้งเวลาถ่ายภาพ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆนั้นก็จะมีประโยชน์ครับ เช่น ตั้งและล็อกโฟกัสได้ สามารถปรับความสว่างได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเหมือนกล้องดิจิทัลหรือแอปตัวอื่นๆนะครับ ที่บางครั้งเวลาตั้งถ่ายแบบรัวๆจะได้ความละเอียดภาพลดลง เพราะว่า Fast Camera นั้นยังให้ความละเอียดสูงสุดถึง 8 ล้านพิกเซล ตามตัวกล้องบน iPhone เหมือนเดิม รายการ Cyber City นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมารู้จักกับวิธีการป้องกันโรคสมองเสื่อม หรือว่าโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่โรงพยาบาลกรุงเทพแห่งนี้ครับ ตามผมมาครับ ปัจจุบันนี้จำนวนผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อมเพิ่มมากขึ้นทุกวันครับ ยิ่งอายุเยอะขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคสมองเสื่อมเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เริ่มแรกนั้นเราอาจจะมีแค่อาการหลงหลงลืมลืมๆแต่อาการดังกล่าวนั้นก็จะมีพัฒนาขึ้นไปจนกลายเป็นโรคสมองเสื่อมขั้นรุนแรง ซึ่งตรงนี้นั้นหากเราตรวจพบแต่เนิ่นๆ ก็จะช่วยลดปัญหาลงไปได้เยอะเลยทีเดียวครับ ตอนนี้เรามาพบกับดรนายแพทย์โยธินชินวลันอายุรแพทย์สมองและระบบประสาท ศูนย์สมองและระบบประสาทกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพครับ
ทางการแพทย์เองเราพยายามจะ innovate หรือหาสิ่งใหม่ๆ ในการจะวินิจฉัยโรคให้แม่นยำมากขึ้น ก็เลยมีการ innovate ตัวใหม่ที่เรียกว่าเป็นตัว PET scan มันเป็นตัวสแกนชนิดใหม่ ที่สามารถดูการทำงานของเซลล์สมอง จะมีความแตกต่างจาก MRI สแกนหรือ CT สแกนทั่วไป หลักการง่ายๆคือ ถ้าเราต้องการไปวัดว่าเซลล์ในสมองตัวไหนที่ผิดปกติ เราสามารถที่จะดีไซน์แล้วก็ใส่สารตัวนั้นเน่ยเข้าไปในร่างกาย ซึ่งปลอดภัยนะฮะ ในอัลไซเมอร์เราวัดสารเบต้าอะมิลอยด์เป็นการตรวจชนิดใหม่ริเริ่มนะฮะมีการผลิตสารตัวนี้ขึ้นมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ผลลัพธ์จากที่เราได้จากการสแกนนั้นเนี่ยเราได้อะไรออกมาบ้างครับ
ครับก็สิ่งที่เราวัดเนี่ยขึ้นกับว่าเราต้องการวัดอะไร ยกตัวอย่างง่ายๆ เราต้องการวัดอย่างคร่าวๆว่าสมองเราเนี่ยทำงาน 100% หรือเปล่าแต่ว่าตัว PET scan เนี่ยสามารถบอกได้ว่าสมองเราทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ทำงานอย่างไรบ้างมิหนำซ้ำในตัวโรคบางโรคเนี่ยเช่นอัลไซเมอร์เนี่ยเราจะเห็นรูปแบบ PET scan ที่ผิดปกติเป็นลักษณะเฉพาะเลย
อาการเตือนแบบไหนที่เราควรจะมีการสแกนดังกล่าวครับ
ครับจริงๆก็ อัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นโรคที่เริ่มจะเห็นพบบ่อยตอนอายุ 65 ปี เราพบว่าคนประมาณสัก 10% ในคนอายุ 65 ปีเริ่มเป็นอัลไซเมอร์ การตรวจวินิจฉัยแต่เนิ่นๆเนี่ยอาจจะมองที่อายุประมาณสัก 50 หรือว่าอาจจะ 40 ปลายๆหรือว่าถ้าเริ่มมีความรู้สึกว่าเริ่มผิดปกติเนี่ยควรจะต้องมาพิจารณาว่าจะต้องมาเช็ค ว่าเราจะมีความเสี่ยงหรือไม่
พรุ่งนี้นะครับคุณนุชจาก Lighthouse Family จะพาคุณพ่อมาตรวจ
ครับ
ไงคุณพ่อเขาอายุมากแล้ว นอกจากตรวจคุณพ่อแล้ว ผมฝากตรวจคุณนุชด้วยได้ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับผมครับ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 ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้ติดตามทางเลือกได้ในรายการ Lighthouse Family นะครับ ศูนย์สมองและระบบประสาทกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพ ช่วงหน้ามามันกันแบบไม่มียั้งกับการแข่งขันไทยไฟท์ประมวลภาพกันแบบจัดเต็มทุกแอคชั่น สักครู่เดียวครับ